ดร.วีรพงษ์ สุธาวรรณ รองอธิการบดีอาวุโส โอกาสนี้ก็ขออวยพรให้ทุกท่านจงประสบแต่ความสำเร็จความเจริญ ประสบความสำเร็จในอาชีพการงาน และมีความสุขต่อไปครับผม
ดร.หัสชัย ตั้งมั่งมีครับ รองอธิการบดีฝ่ายกิจการนักศึกษา ขอแสดงความยินดีกับบัณฑิตมหาบัณฑิต ผู้สำเร็จการศึกษาประจำปีการศึกษา 2565 ถึง 2566 ทุกคนที่กำลังจะเข้าพิธีประสาทปริญญาบัตรในวันอาทิตย์ที่ 18 กุมภาพันธ์ 2567 นี้ อาจารย์ขออวยพรให้บัณฑิตทุกคนประสบความสำเร็จในอาชีพ การทำงาน และครอบครัว อย่าลืมนำความรู้ที่ได้จากการศึกษาและการทำกิจกรรมกับทางสถาบันนำไปปรับใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อตนเอง ต่อองค์กร ต่อสังคม และประเทศชาติต่อไป ขอให้ทุกคนโชคดี
ดร.จิรภา ขำพิสุทธิ์ ในนามของบัณฑิตวิทยาลัย วิทยาลัย Northern ขออวยพรให้บัณฑิตและมหาบัณฑิตทุกท่านประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน ครอบครัว และชีวิต อย่าหยุดที่จะแสวงหาความรู้ต่อไปนะคะ
ดร.พันธิมาวรรณสุทธิ์คณบดีคณะบริหารธุรกิจนะคะ ขอให้บัณฑิตและมหาบัณฑิตทุกท่านได้นำความรู้นะคะแล้วก็ประสบการณ์ในการเรียนนะคะไปประยุกต์ใช้ในชีวิตการทำงานอย่างเต็มความสามารถนะคะ
ผม ดร.พุทธิพงษ์มากมาย คณบดีคณะสหเวชศาสตร์ ในที่สุดทุกความพยายาม ทุกความอดทน ก็เป็นผลสำเร็จในวันนี้ ขอให้ทุกท่านนำความรู้ที่ได้รับจากสถาบันแห่งนี้ ไปประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อตนเองและสังคมต่อไป
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉัน ดร.ระเบียบ สิทธิชัย คณบดีคณะศึกษาศาสตร์ค่ะ ก็ขออวยพรให้ทุกท่านจงมีความสุขความเจริญในหน้าที่การงานตลอดไปค่ะ
อาจารย์กาบแก้วในนามของตัวแทนคณะนิติศาสตร์และรัฐศาสตร์ วิทยาลัย Northern นะคะขออวยพรนะคะให้นักศึกษามีความสุขนะคะขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยนะคะให้ครอบครัวของนักศึกษาและตัวนักศึกษาเองประสบความสำเร็จและมีความสุขตลอดไปค่ะ